วันนี้วันที่ เออสิบหกนะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับหวยออกมานี่ นะครับเพิ่นว่าหวยออกแล้ววันนี้วันที่สิบหกนะครับผม ก็วันนี้ก็มา test น้ำนะครับ อ่า test ปั๊มน้ำแฮนดูโลนะครับอันนี้ชุด หนึ่งแผงนะครับหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับครบชุดพร้อมใช้งานรับประกันหนึ่งปีนะ ต่อสายให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าแดดค่อยไปแล้ว ประมาณจะโมงออกดูนาฬิกาเดี๋ยวเมฆบังนะครับ เกือบสี่อ่าสี่โมง ไอ้สามโมงสี่สิบนะครับ บ่ายสามโมงสี่สิบแต่ว่าเมฆบังแดดนะนี่แต่ว่าน้ำยังไหลนะครับชุดแผงเดียวนะชุดแผงเดียวนะครับหนึ่งแผง นะครับหนึ่งแผงนะครับเป็นปั๊มสามร้อยวัตต์ป้องกันน้ำแห้งน้ำขาดเหมือนเดิมนะครับผม เป็นปั๊มสามนิ้วครับลงบ่อสามนิ้วสี่นิ้วได้นะครับนี่ไหลตามแดดเลย ครับเกือบสี่โมงอะนะแต่ว่าไหลแห้งนะนี่ครับปริมาณน้ำก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ สามพันหกร้อย ลิตรนะครับอ่ามันได้ตามแผนนะครับตัวนี้เป็นตัวโมนะแฮนโดโลใส่ได้ตามแผนนะครับปั๊มโซลาร์เซลล์มันจะแรงตามแผงนะครับบางคนเข้าใจผิดนะว่า อ่าซื้อวัตต์เยอะได้น้ำเยอะบ่เกี่ยวครับ เข้าใจผิดสมมติว่าท่านไปซื้อหนึ่งแรงแต่ว่ามีแผงแผ่นเดียวหรือสองแผ่นนี่ครับกำลังมันบ่ถึงปั๊มครับไอ้ที่เขาเขียนว่าวัตต์ก็คือเริ่มทำงานได้ตั้งแต่กี่แผ่นนะครับผมนะ สมมติว่าซื้อหนึ่งแรงมันเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์อย่างน้อยๆก็สามแผ่นนะครับถึงจะทำงานเต็มที่นะทำงานได้เต็มเต็มวัตต์ของมัน ถ้าหกร้อยวัตต์ก็ทำงานอย่างน้อยๆก็สองแผ่นครับ แต่สามร้อยวัตต์นี้แผ่นเดียวก็ทำงานได้นะครับสองแผ่นก็ทำงานได้สามแผ่นก็ยิ่งแห้งครับ ถ้าหนึ่งแผงก็เท่ากับปั๊มประมาณครึ่งแรง ถ้าสองแผงก็แรงหนึ่งถ้าสามแผงก็แรงครึ่งนะครับ ป้องกันน้ำแห้งน้ำขาดนะครับนี่คือเกาแหละแฮนดูโลนะครับ อ่ะไอออฟแกะปั๊มยกขึ้นดู นะครับยกให้เบิ้งแล้วก็ลงไม่ต้องให้มันขาดเอาแดดมันบดมันจะสตาร์ทที่ตัวที่แรงนะครับ ยกให้ดูปั๊มก่อนนี่ครับ อ่าปั๊มสามนิ้วนะครับปั๊มสามนิ้ว ลงบ่อ อ่าลงบ่อตั้งแต่สามนิ้วได้ แห้งบ่อใหญ่แห้งใต้น้ำดีนะครับผมเดี๋ยวถ้าน้ำนี่ยกขึ้นนะครับน้ำแห้งตัดเลย เดี๋ยวฟังเสียงนะ นี่ครับวีดแล้ว ป๊อก นี่ครับน้ำแห้งตัดเลยนะครับ อ่า นะครับผมแล้วก็เอาลงเอาลง นะครับสนใจก็โทรมาสอบถ้าน้ำขาดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับขึ้น พี สี่ แปด นะครับนี่คือ test ให้ดูหลายคลิปเลยนะครับ พี สี่ แปด นะปั๊มเฮนโดนะตัวนี้อ่าสามร้อยวัตต์นะครับนะก็คือเปรียบเท่าหนึ่งแผงนะครับ ก็คือได้ครึ่งแรงถ้าสองแผงได้แรงหนึ่งสามแผงได้แรงครึ่งเป็นตัวโม่นะครับเปลี่ยน ไอ ซี รองรับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านช่างนะครับใช้ได้เลยนะครับเด็กบสามก็เสียบถือว่าแต่มันลงเอาปั๊มลงบ่อได้ครับนี่ เสียบตามแจ็คเลยครับตามสีเลยนี่ เสียบผิดมันก็ไม่ทำงานนะครับมันจะร้องเตือนสำหรับแฮนดูโลนะนี่ครับ นะครับ เสียบผิดมันก็ไม่ทำงานแล้วก็ ไอตัว ยู วี ดับเบิลยู ก็เสียบตามสีเลยครับผมนี่ เสียบตามสีมาเลยครับมีแจกให้เรียบร้อยนี่ในกล่องนะครับมีการต่อสายมีอะไรให้เรียบร้อยมี เอ็ม ซี โฟ ซี โฟ นะครับ ก็ต่อสายปั๊มให้เรียบร้อยนะครับสามสิบห้าเมตรนะครับสำหรับแผ่นเดียว แล้วก็จะมีสายแผงให้นะครับเขียนให้นี่ ไปเสียบอย่างเดียวครับมีหน้าที่เสียบอย่างเดียวนี่ทำงานเลยก็บอกไว้อยู่นะครับนี่อันนี้เสียบแผงครับนี่ เอาไปเสียบที่แผงนะครับอันนี้เอามาเสียบที่กล่องนะครับนี่เขียนไว้ให้อยู่ แค่เสียบอย่างเดียวมันบ่ผิดอยู่แล้วครับตัวผู้ตัวเมียมันล็อกไว้แล้วครับผมถ้าท่านไปเสียบผิดข้างมันก็บ่เข้านะครับถ้าไปเสียบผิดข้างเนี่ยเอาตัวผู้ไปเสียบตัวผู้มันไม่เข้าอยู่แล้วนี่เห็นไหมครับ นี่ตัวผู้ไปเสียบตัวผู้มันบ่เข้าอยู่แล้วครับเอาตัวเมียไปเสียบตัวเมียมันบ่เข้าอยู่แล้วครับนี่ นี่ เด็กป สามก็เฮ็ดได้ครับผมนี่ ทุกอย่างมันจะแพงจะแพงเพราะค่าช่างนะครับนะทุกอย่างเลย อันนี้ก็ทำให้ลูกค้าแบบ อ่าใส่งานคุ้มค่าแล้วบ่ต้องจำบ่จำเป็นต้องไปปิดครับผม ใส่งานไว้ยาวเลยนะครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับแล้วก็มีฝาปิดบ่อเหล็กให้นะครับนี่ มีใบรับประกันไปในกล่องด้วยหนึ่งปีนะครับนะมีใบความแล้วก็เชือกรัดเสมอให้ด้วยนี่ครับอันนี้สี่สิบห้าเมตรนี่แถมไปในกล่องให้เรียบร้อยแล้วก็สายไฟต่ออะไรเรียบร้อยแล้วมีใบประกันหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ชุดไฟนะครับอันนี้แยกแยกกันนะครับเป็นคนละชุดนี่ลูกค้าก็สั่งครับส่งจุมือนี่ ลูกค้าเก่านะครับนี่สั่งเพิ่ม นี่คุณบุงานะครับขอขอบพระคุณเพิ่นแล้วคุณพี่อันนี้ก็ คุณพี่บุงานี่สั่งไปอีกเพิ่มแล้วเป็นชุดเนี่ยครับใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับนี่ นะครับเป็นอ่าชุดไฟนะครับหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนะ อันนี้ก็ลูกค้าเก่านะครับ อยู่หนองคายเพิ่นก็สั่งเพิ่ม ไหนลูกค้าเก่าตัวตัวไหนออฟนี่เนาะ นี่ครับลูกค้าเก่าสั่งเพิ่มนะ คุณ สัญญาเนี่ยครับบุตรดาศรีเนี่ยคือลูกค้าเก่านะครับ ติดตั้งไปแล้วเพิ่นสั่งเพิ่มครับผมถึกใจสั่งเพิ่มเพราะว่า มีใบรับประกันให้เรียบร้อยครับลูกค้านะ การันตีคุณภาพแน่นอนนะครับ แล้วก็แผงนี่ครับกระส่งให้เพิ่นนี่ ตามแผงก็ตามคลิปนะครับอ่าตอนนี้ก็ของขาดนะครับ แผงก็นี่ครับซันเทค นี่ครับผม ซันเทคนะ มาตรฐานระดับโลกนะครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน เออมันจะใส่เงาครับสามสิบห้าปีขึ้นนะครับสำหรับซันเทคนะถ้าเป็นแบบ ไอ้ปั๊มนี่ถ้าแบบกำลังไฟไม่ดีพอนะครับปั๊มใหม่นะ นะครับ สำหรับท่านที่มีไอ้ปั๊ม ไฟฟ้าอยู่แล้วลงบ่อบาดาลไม่อยากเปลี่ยนปั๊มมันก็จะใช้แผงเยอะใช้อินเวอร์เตอร์ควบคุมนะครับ มันก็มีตั้งแต่เครื่องแรงไปหอดสามแรงพุ่นละนะครับของควบคุมนะครับ มันก็จะต้นทุนมันก็จะสูงเนี่ยนะครับผม เพราะมันต้องใช้แผงเยอะ ถ้าหนึ่งแรงก็ถ้าไม่มี boost ก็ ใช้แผงขั้นต่ำหนึ่งแรงอย่างน้อยหกแผงครับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าปั๊มแรงครึ่งอย่างน้อยๆก็แปดแผงครับผมเจ็ดถึงแปดแผงขึ้นไปมันจะใส่ต้นทุนหลายครับ ถ้าแผงที่เขาขายกันทั่วไปเนี่ยมันก็มีถือลงมาเยอะครับตั้งแต่ สองพันเก้าร้อย นะครับ สามพัน สี่พัน นะครับ ตามนี้นะถ้าแผงแบบเอ่อแบบธรรมดาที่เขาขายทั่วไปนะครับถ้าท่านซื้อของอยากได้ดีๆเนี่ยก็เอายี่ห้อครับผมเอายี่ห้อนะ แนะนำให้ก็คือมีชินโกะซันเทคนะครับมาตรฐานระดับโลกแล้วไฟแรงด้วยนะครับ เอาต้องแบบมาตรฐานนะครับใส่คุ้มราคายาวครับลงทุนทีเดียวใช้ยาวครับใช้คุ้ม ไม่ใช่ว่าเสียน้อยเสียง่าย ไอเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเหมือนเขาว่านะครับผม แล้วก็มีครบนะครับปั๊มชงปั๊มชักโมตรงมอเตอร์ให้เพิ่นอันนี้ก็คือ ท่านผอ.เพิ่นมาเบิ่ง มาจากอันไหนครับอาจารย์
ตาพระยาค่ะ
ตาพญาเนาะ
ตาพระยาค่ะ
นี่ครับผมอาจารย์ชื่อหยังเนาะ
ผออ้อย
ครับผม
ผออ้อยจากตาพระยาค่ะ
พอ บ่แม่นหมออ้อยเนาะ
ผอ
พออ้อย ขออ้อยครับผมกับมานี่ครับกับทีมงานเพิ่นก็มีท่านอาจารย์เพิ่นมาก็คือมาสอบถามความรู้เนาะอาจารย์เนาะ
เพื่อนกันค่ะ กำลังเอาแล้ว
อันไหนบ่เข้าใจ
เอาคนละชุดแล้วตัดสินใจคนละชุดแล้วจ้า
คนละชุดขอ
กดไลค์กดไลค์
ขอขอขอบพระคุณนะครับติดตามมาดูมาเลยครับอาจารย์
ค่ะ ติดตามทางอ่า YouTube อยากดูเรื่องอะไรเนี่ยของ
นานนานเท่าไหร่
ดูแค่เดือนเดียวตัดสินใจเลย
ตัดสินใจเลย
พอดีพอดีพี่พี่ที่เป็นรองอยู่เนี่ยเขาใช้อยู่แล้ว
ครับเนาะก็คือการพลไปให้บริการเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะผออาจารย์อะไรนะจำไม่ได้
อำนวยรองอำนวยอ่า
อำนวยรองอำนวยนะครับรอง
อ่าก็เลยตามมาซื้อ
ครับก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับก็ขอขอบพระคุณเพิ่นก็ดูแลให้เต็มที่นะครับผมเพราะว่าแห่งแต่เพิ่นอยู่ใกล้ตาพญาเนี่ยอุมาสบายเลย รับประกันดูแลยาวนะครับผมคุ้มค่าแต่ว่าอุปกรณ์เราก็ใช้ยาวอยู่แล้วครับผมตามมาตรฐานน่ะมันจะมีลูกค้านะครับที่ผมไปติดตั้งก็สอบถามได้เลยนะครับมีสัมภาษณ์เบอร์ให้เยอะอยู่นะครับสัมภาษณ์เบอร์แต่บางคนไม่อยากสัมภาษณ์เบอร์เพราะอะไรมันไปไกลแล้วราคามันต่างกันครับเดี๋ยวจะมาอ้างว่าท่านนั้นได้ราคาทำไมได้เท่านี้ท่านนี้ทำไมได้ราคาเท่านั้นนะครับมันบ่ เป็นข้อกังขากันนะครับก็ถามได้แค่แบบลูกค้าที่อยู่แถวไม่ไกลมากราคามันก็จะไม่สูงเยอะ มันก็พอเหมาะพอควรนะมันเพราะว่ามันก็ติดถูกแล้วครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนแล้วก็เหมือนชุดไฟนะครับถ้าไปถามในรถรับประกันถ้าลูกค้าถ้าพอดีลูกค้าบ่สั่งอีกครับผมนี่ ไปดูให้เลยตามคลิปนะครับนี่คุณ คุณพี่บูงานะครับนี่ชุดที่สองนะอ่าชุดไฟนะครับ ชุด หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทแต่อันนี้เอาชุดใหญ่เลยเพิ่นเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์เป็น pure sine wave แล้วก็แบตสองลูกอ่าให้ไปลูกใหญ่เลยนะครับนี่นะ นะครับนะลูกใหญ่เลยสองลูกเลยแล้วมีชุดอนุกรมแบตมีอินเวอร์เตอร์มีตัวแผงมีตัวอะไรอยู่ในนี้หมดครับผมแล้วก็แถมพัดลมพร้อมเพิ่นท่านพัดลมแต่พัดลมหมดแล้วนะครับนะ พัดลมนะเบิดแล้ว อ่าแล้วก็คุณพี่ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะครับนี่คุณพี่ก็ลูกค้าเก่าเหมือนเก่านะครับนี่ตามคลิปอ่ะนี่แหละที่สัมภาษณ์เพิ่นอ่ะคุณพี่สัญญาบุตรดาศรีนี่ครับนี่อันนี้อยู่หนองคายนะนี่จังหวัดหนองคายครับผม อุดหนุนอีกแล้วเพิ่นเจ้าอีกชุดหนึ่งครับเพิ่นกำลังยกบ้านให้ปลายางนี่ตอนนี้มันติดโควิดนะบ่มีคนงานไปกรีดยางให้เพิ่นนะครับก็เดี๋ยวคนงานเพิ่นมาเพิ่นก็สิซื้อให้คนงานเพิ่นไปติดอีกอันนี้เพิ่นเอาไปชุดที่สองนะ ครับอันนี้ก็ชุดที่สองแล้วของคุณพี่บุงาเนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ก็หลายท่านนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งที่ผมไปติดตั้งให้พร้อมเลยทั้งเพิ่นที่ส่งหลายเจ้าอยู่ก็ขอขอบพระคุณนะเพราะว่าแผงก็ กับของน่าจะเข้าไปประมาณอาทิตย์หน้านะครับ สองพาเลทก็เหลือทำนี่นะครับนี่ เหลือพวกกี่แผ่นดอกนี้ก็ว่างอยู่ในนั้นก็ไม่อีกไม่กี่แผ่นครับ ประมาณกี่แผ่นนะห้าแผ่นเนาะ ห้าแผ่นนะครับก็ประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งเขาพอดีครับเขามีปั๊มมีหยังสิได้ ลูกค้าที่มัดจำไว้ก็ได้ส่งแล้วเพิ่นก็สิมาเอานะครับตามคลิปมาแหละ พอเวลาก็จะสี่โมงแล้ว ก็สิบสี่นาฬิกาประมาณห้า ประมาณสี่สิบแปดเนาะสี่สิบแปดนาทีก็เกือบสี่โมงนะครับเกือบสี่โมง น้ำแผงเดียวดูน้ำแผงเดียวนะครับตอนนี้แรงดันมันอยู่ที่ ประมาณยี่สิบสามโวลต์นี่ครับแดดบนละ ยี่สิบสามโวลต์นะ แรงดันเพราะว่ามันตกโหลดนะครับปกติแผงซันเทคมันจะมาอยู่ประมาณสี่สิบสองถึงสี่สิบห้า อย่าลืมนะครับตกโหลดไฟมันจะหายไปอยู่แล้วมันโหลดนี่ครับก็ได้น้ำประมาณนี้ ครับสำหรับแฮนดูโรนะ มันตกโหลดครับผม คือถ้าเป็นโวลต์ลอยมานี่มันก็จะได้เยอะ ถ้าเป็นโวลต์ลอยนะครับโวลต์ลอยคือยังไม่มีโหลดยังไม่มีการใช้งานเหมือนแบตเตอรี่นะครับสมมติว่าแบตเตอรี่มันอยู่ประมาณสิบสามโวลต์เมื่อเราเปิดใช้งานปุ๊บมันก็จะตกมาสิบสอง สิบเอ็ดจุดกว่าประมาณนี้ นะครับคือตกโหลดเขาเรียกว่าตกโหลดนะครับการสูญเสียในแรง แรงการใช้งานนะครับนะ ครับเดี๋ยวมีเวลาจะอธิบายยาวกว่านี้ครับอินเวอร์เตอร์มีแบบ อ่า switching เป็นแบบไหนหม้อแปลงเป็นแบบไหนหม้อแปลงก็จะแยกเป็นแบบ toroid นะครับหรือเขาเรียกกันว่าหม้อแปลงแกนลอยนะครับเขาเรียกว่า toroid นะ แล้วก็หม้อแปลง transformer นะครับ กันตภณเฮ็ดอ่าอินเวอร์เตอร์ก็คือใช้หม้อแปลงอินอ่าหม้อแปลง transformer นะ มันจะได้กำลังที่สูงกว่าและการ เขาเรียกว่าการ peak รองรับการกระชากได้เยอะกว่านะครับ ถ้าหม้อแปลงแกนลอยเดี๋ยวต้องรอครับรออินเวอร์เตอร์มาก่อนจะแกะให้เบิ่งว่าแกนลอยเป็นยังไงแกนลอยมันจะเป็นหม้อแปลงกลมๆนะครับมันจะทนความร้อนไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าไอ้บางบริษัทเขาทำแบบต่อขนานแกนลอยแบบขนานมันก็จะทนแรงกระชากได้เยอะขึ้นนะครับแกนลอยนะ ก็สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์น่ะ อ๋อข้างหลังเลย นี่ครับศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับนะ อันนี้โทรได้ตลอดครับหลังไอ้ก่อนสามทุ่มนะครับพอลูกค้าเพิ่นก็โทรมาตลอดแหละ ถ้าหลังสามทุ่มจะไปตอบไลน์นะครับเพราะว่าไลน์ลูกค้าเพิ่นก็แอดไลน์มามันก็มีเยอะนะ ก็ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับแอดไลน์ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับนะครับขอเบิ่งรูปชุดไอ้สินค้าแล้วก็วิธีการต่อวิธีการโอนตังชำระเงินนะครับก็จะมีบัตรประชาชนมีสำเนาประกอบการ มี เลขที่ธนาคารให้เรียบร้อยครับจนสบายใจแล้วนะครับโอนแล้วก็แจ้ง ไลน์ไว้นะครับ แล้วก็ส่งเลขที่อยู่ นะครับ เบอร์โทรนะครับ ผู้รับก็รอรับของ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับนะ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณเพราะว่าซุมื้อนี่เขาส่งของหลายก็จะละอาจจะล่าช้าในบางบริษัท มันก็จะมีเคอรี่มีเบสมีแฟตนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะพ้นที่เขามารับของส่งนะ ก็ตัดรอบหลังบ่ายสามโมงนะครับ ตัดรอบหลังบ่ายสามโมงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็รถเขาเขามารับก็ ก็สี่โมงแล้วเดี๋ยวจะพักหน่อยครับหลังบ่ายสามโมงเขาก็มารับของเรียบร้อย นะครับ ขอขอบคุณท่านผอนะครับที่เพิ่นมานะครับก็ขอขอบคุณอันนี้ก็อุดหนุนสองชุดนะครับเอาวันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะครับนะวันที่สิบหกเอาขอบคุณครับผม
กันอยู่ด้วยกัน